เรื่องความจริงที่คนไทยและชาวอาเซียนควรต้องรู้ บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ หลายๆบทความที่ได้เขียนขึ้นมา ล้วนต้องการให้คนไทยในชาติได้ตระหนักรู้ถึงความจริงในสถานการณ์ปัจจุบัน และมันควรถึงเวลากันแล้วหรือไม่ ว่าคนไทยทั้งแผ่นดินควรจะหันหน้ามาสามัคคีกันอย่างจริงจังเพราะในระบบการปกครองของประเทศไทยนั้นเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่ควรต้องแยกแยะกันระหว่างการเมืองในประเทศกับความรักและความหวงแหนแผ่นดินของตนเอง หลายคนอาจจะมีมุมมองของตนเองว่า ฝักใฝ่ต่อมหาอำนาจสหรัฐอเมริกายุโรปแต่มีอคติกับประเทศจีน เกิดอะไรขึ้นบ้างกับประเทศไทยในช่วงเวลากว่าสิบปีที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลากว่าสิบปี ประเทศไทยได้ดุลการค้าการส่งออกจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปรวมไปถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้และประเทศที่ปกครองในระบบประชาธิปไตยสูงถึงกว่า แปดแสนล้านบาทต่อปี ในขณะที่ประเทศไทยเสียดุลการค้ารวมทั้งหมดให้กับประเทศเหล่านี้แค่เพียงปีละ สามแสนล้านบาทต่อปี นอกจากนี้ประเทศไทย ยังได้มีข้อตกลงสนธิสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งทางด้านการทหารระบบการขนส่งมวลชน วิทยาศาสตร์และการแพทย์ให้แก่กัน แต่ประเทศไทยกลับสูญเสียดุลการค้าให้กับประเทศจีนสูงถึงปีละกว่าหกบาท และที่น่าตกใจมากที่สุดคือการเสียดุลการค้าของสินค้าประเภทกากและสารเคมีพิษที่เหลือจากการผลิตอาวุธนิวเคลียร์และสารพิษที่ไม่สามารถทำลายทิ้งได้ และได้ถูกนำมาเป็นสารพิษกำจัดแมลงและสารพิษควบคุมหญ้าในภาคเกษตรของไทย ที่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นำเข้ามาจากจีน ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงแต่ทำให้หน้าดินเสื่อมโทรมลงและทำให้ภาคการเกษตรของไทยอ่อนแอลงจึงเป็นเหตุทำให้กลุ่มทุนจีนแทรกตัวเข้ามาเป็นผู้ควบคุมกลไก ราคาผลผลิตของคนในชาติไปจำนวนมาก และต้องนำปุ๋ยเคมีที่เป็นพิษและสารพิษในภาคการเกษตรผ่านนายทุนจีน นอกจากนี้การค้าขายกับจีนจะไม่มีหรือไม่ยินยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สำคัญให้กับไทย ต่างจากกลุ่มมหาอำนาจที่ปกครองในระบบประชาธิปไตยเหมือนกัน การค้าขายกับจีนกว่าสิบปีที่ผ่านมา ไทยแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเลย นอกจากเสียดุลการค้าจำนวนมาก แถมสินค้าที่นำเข้าก็ล้วนเป็นการกากสารเคมีพิษที่ถูกนำมาทิ้งในพื้นแผ่นดินไทย ไม่นับรวมแร่โลหะตะกั่วพิษ แบตเตอรี่ขยะพิษจำนวนมหาศาล ที่ถูกส่งมาขายในรูปแบบสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก นอกจากนี้ยังมีสมาคมเถื่อน โรงเรียนเถื่อน ยาเสพติด และมาเฟีย ที่มีอำนาจควบคุมรัฐบาลไทยมาหลายสมัย รวมไปถึงนโยบายส่งเสริมการดูดเอาเงินภาษีของประชาชน และการออกกฎหมายเอื้อผลประโยชน์ การถือครองที่ดินในประเทศให้กับคนจีน ย้อนมาที่ประเทศเพื่อนบ้าน แค่ช่วงไม่กี่ปี ที่หลายคนในประเทศอาเซียน ไม่เคยรับรู้ความจริงเลยว่า ในปัจจุบันนี้ พื้นที่ทำกินของคนลาว เกือบแตะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกคนจีนยึดไปหมดเรียบร้อยแล้ว และอีกไม่นานคำพูดแบบนี้ จะต้องดังก้องกังวานไปทั่วประเทศลาว ถ้าเลือกเกิดได้ อยากเกิดเป็นคนสยาม อยากให้แผ่นดินลาว รวมเป็นหนึ่งเดียวกับแผ่นดินไทย เราต้องการเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครองของลาว ให้เหมือนประเทศไทย อยากหนีไปตายเอาดาบหน้าที่ประเทศไทย นอกจากจีนจะยึดเอาพื้นที่ทำกินของคนลาวไปจำนวนมาก จีนยังมีอิทธิพลและทำตัวอยู่เหนือกฎหมายของรัฐบาลลาวมายาวนานมาก หลายคนมักจะเข้าใจกันผิดคิดว่าคนเวียดนามเข้ามายึดครองพื้นที่ทำกินในประเทศลาวอยู่ในขณะนี้ แต่ความจริงมันไม่ใช่ คนเวียดนามส่วนใหญ่จะเข้ามาผูกขาดการค้าขายในประเทศลาว และไม่ได้มีความสนใจที่จะคิดเอาแผ่นดินลาวไปทำภาคการเกษตรแต่อย่างใด และเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลเวียดนาม ก็คือการนำเข้าไปเอาไม้จากลาวเพื่อป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมแปรรูปเพื่อการส่งออก ภาพเหตุการณ์ที่คนจีนกดขี่ข่มเหงคนลาวในประเทศลาว โดยไม่ได้เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ของคนลาว มีให้เห็นและเกิดขึ้นบ่อยและถี่มาก การใช้อาวุธปืนไล่ยิงคนลาว และขับไล่คนลาวเจ้าของพื้นที่ให้ออกจากพื้นที่ในกรณีข้อพิพาท เรื่องการรุกล้ำที่ดินทำกิน การชี้แนวเขตที่ดินเอาเองตามใจชอบของคนจีน มีให้เห็นเป็นประจำ การไม่ให้ความสนใจและเคารพกฎหมายของรัฐบาลลาวของเจ้าของธุรกิจจีน นอกจากนี้การเข้ามาของกลุ่มในยังทำให้วัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาของเราเริ่มด้อยค่าลง คนลาวยังไปทำบุญตักบาตรและพยายามคงความเป็นวัฒนธรรมของชาติเอาไว้มายาวนาน แต่ปัจจุบันประเทศลาวกลับเต็มไปด้วยอุตสาหกรรมบ่อนคาสิโนของจีน และลายล้อมไปด้วยธุรกิจจีนสีเทา ทั้งเป็นที่ตั้งของหน่วยงานการโจรกรรมการเงินของคนลาวและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งนับวันยิ่งเหมือนประเทศเขมรที่ไร้อารยธรรมเพิ่มมากขึ้นทุกที และมันจะเริ่มทวีคูณเพิ่มหนักมากขึ้น การโจรกรรมการเงินของคนในชาติลาวและประเทศเพื่อนบ้าน จะอยู่ในรูปแบบของการแบ่งปันเงินจำนวนมากมายมหาศาลโดยตรงของผู้สร้าง user โปรแกรมการโจรกรรมการเงินของคนจีน และผู้ซื้อลิขสิทธิ์ user จากจีนมาแสวงหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าของตนเองและดูดเอาเงินทุกสกุลของโลกจนหายเกลี้ยงหมดในบัญชี คนชนชาติลาวก็ยากจนมากอยู่แล้ว การเข้าถึงเทคโนโลยีและหาวิธีป้องกันการโจรกรรมเงินในบัญชีนั้นก็เป็นเรื่องที่ยากมาก เงินฝากอันน้อยนิดเพื่อใช้ประทังชีวิตก็ไม่มีความปลอดภัย ภาพของแรงงานและประชาชนลาวและการถูกกดขี่ข่มเหงจากคนจีนในแผ่นดินของตนเองเกิดขึ้นบ่อยมาก และความเฉยชาของเจ้าหน้าที่รัฐ กำลังสะท้อนให้เห็นว่าคนลาวเริ่มตระหนักถึงความจริงว่า สงครามการเข้ายึดครองแผ่นดินของชาติมหาอำนาจจากประเทศใดกันแน่ ที่น่ากลัวที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ และพวกเขาก็เริ่มตระหนักรู้ว่าชาติไหนกันแน่คือมหามิตรที่จริงใจต่อคนในประเทศลาว และมาดูกันต่ออีกว่ากลียุคในแผ่นดินลาวจะเริ่มปะทุขึ้นหรือไม่ และมาดูกันต่อว่าเสียงเรียกร้องของคนลาวจำนวนมากที่ส่งเสียงมาถึงแผ่นดินสยามจากภาพที่เห็นคือ วันหนึ่งพวกเขาอยากรวมแผ่นดินเป็นของไทย เมื่ออำนาจคอมมิวนิสต์ในประเทศได้ล่มสลายลงไปตามพี่ใหญ่อย่างจีน อย่าลืมนะคะว่า อาจารย์เคยทำนายเอาไว้ว่าไม่เกินสามปียังไงสงครามระหว่างสหรัฐอเมริการวมกับนาโต้กับจีนมีโอกาสเกิดขึ้นสูง และขอทำนายอีกว่าหากสงครามเกิดขึ้นจริง จีนและฝ่ายคอมมิวนิสต์จะเป็นผู้แพ้สงคราม และจีนจะไม่สามารถแผ่ขยายอิทธิพลลงมาสู่ประเทศอาเซียนได้และจะเหลือแค่ลาวกับเขมรเท่านั้นที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีนที่จะอยู่กลางวงล้อมของชาติอาเซียน และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ต่อสองประเทศนี้อย่างแน่นอน และย้อนเหตุการณ์มาถึงประเทศไทย คนจีนมาท่องเที่ยวไทยเป็นแค่กลุ่มคนส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่คนจีนส่วนใหญ่กินอยู่และพักในโรงแรมของคนจีนในประเทศไทย ผู้ประกอบการในไทยและคนในชาติไม่ได้ประโยชน์อะไร เหมือนในประเทศลาวกับเขมรในปัจจุบัน โรงแรมหรือที่พักหรูๆในเขตเศรษฐกิจพิเศษเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของคนจีนทั้งหมด และเราลองย้อนมาดูความจริงของผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนกันบ้างว่า ทำไมในปีนี้เขาถึงมีความกระหายอยากเคลมวัฒนธรรมของไทยไปเป็นของเขมร ฮุนเซนรู้ดีมาตลอดว่าเขมรนั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสยามมานานมาก ในยุคสมัยรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าของไทย ก็มีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทย มายังพระมหากษัตริย์และระดับชั้นสูงของผู้นำปกครองในแผ่นดิน ที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากสยาม ไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติไทยโบราณ โขนและศิลปะ รวมไปถึงวรรณคดีต่างๆ นิทานพื้นบ้าน เรื่องเล่าในวัง การฟ้อนรำ เพื่อเตรียมถวายงานต้อนรับผู้ใหญ่ในสยาม รวมไปถึงความพยายามของชาวสยาม ที่จะทำนุบำรุง อนุรักษ์ปราสาทหินต่างๆของเขมรเอาไว้ เพราะเราล้วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์วรรณกรรม ความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูของอินเดีย ที่บันทึกเอาไว้ในปราสาทหิน ว่าพระมหากษัตริย์นั้น เปรียบเหมือนสมมติเทพลงมาปกครองไพร่ฟ้าประชาชน ฮุนเซนเองก็รู้ดีว่า หลังจากฝรั่งเศสได้ยึดอเขมรไปเป็นเมืองขึ้น แผ่นดินเขมรก็พบแต่ความทุกข์ยาก หลังจากไม่มีสยามที่เคยปกครองเขมร ให้มีแต่ความสงบสงบ ฮุนเซนก็รู้ดีว่าไม่มีสยามปกครองเขมร ก็เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง แล้วก็มีหลายชีวิตนับหลายแสนคน ที่ได้รอดพ้นจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ด้วยการหนีมาพึ่งใบบุญของคนในสยาม ฮุนเซนรู้ดีว่า หากนับเอากองกะโหลกของคนตายในเขมร ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองนั้น มาเรียกร้องกองกัน ก็สูงท่วมปราสาทหิน ที่คนเขมรภาคภูมิใจในปัจจุบัน ฮุนเซนรู้ดีว่า ประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้น ไม่เคยมีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง เพราะกว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมา ชนชาติเผ่าพันธุ์เขมร เป็นได้แค่ทาส และตกเป็นเมืองขึ้นมาตลอด ฮุนเซนรู้ดีว่า ไม่มีช่างฝีมือชาวเขมร ที่จะสามารถซ่อมแซม ทำนุบำรุงปราสาทหินขึ้นมาได้ เพราะคนเขมรไม่ได้เป็นผู้สร้างขึ้นมา และรู้ดีว่าไม่เคยมีช่างฝีมือชาวเขมรคนไหนเลย ที่สามารถประดิษฐ์สลักผลงานของงานวรรณกรรมที่งดงามอ่อนช้อยให้ได้เหมือนชาวสยาม ผู้เป็นต้นแบบงานศิลปะสมัยโบราณได้ ขณะปัจจุบันนี้ช่างฝีมือชาวเขมรยังไม่สามารถสร้างพระตำหนักราชวังโบราณของพระมหากษัตริย์ให้สวยงามเหมือนชาวสยามได้ ช่างฝีมือชาวเขมรที่สร้างพระราชปัจจุบันนี้ก็ยังเปรียบไม่ได้กับความสวยงาม ของวัฒนธรรมในประเทศไทย และนี่คือสิ่งเดียวที่ฮุนเซนจะทำได้ นั่นก็คือความพยายามเคลมเอาวัฒนธรรมของไทยโบราณไปเป็นวัฒนธรรมร่วมกันกับเขมร นับตั้งแต่พญาระแวกเป็นต้นมาเขมรก็ไม่เคยคิดที่จะสร้างวัฒนธรรมของตนเองขึ้นมาเลย มีแต่จะคอยสวมรอยเอาวัฒนธรรมของคนอื่นมาเป็นของตนเท่านั้น และในอนาคตอาจจะเกิดปราสาทหินขึ้นมาใหม่ แต่จะเป็นการสลักภาพประวัติศาสตร์ หลายลงของชนชาติชาวเขมรในยุคฮุนเซนปกครองประเทศและภาพจารึกปราสาทหินใหม่ที่จะเต็มไปด้วยภาพของทาสแรงงานชาวเขมร ที่จะร้องโหยหวนอ้อนวอนอย่างน่าเวทนาต่อคนจีนที่ขึ้นมาเป็นเจ้านายแรงงานทาสชาวเขมรต่อไป